ครับ ตอนนี้เพื่อนเขาบวกกันอย่างเมามัน เราต้องรีบไปช่วยเพื่อนนะด่านเก่า แต่ว่าเปลี่ยนเป็น โอ้โห มาปุ๊บติดหัว <laughs> โอ้โห อะไรมันจะโหดขนาดนั้น อ่ะ มาปุ๊บติดดูหัว โอ้โห บอกเลย เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER เนาะวันนี้อยู่กับเกมแนว shooting กันนะ ก็เป็นเกมมาใหม่แหละนะครับ ก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Face of War นั่นเองเนี่ย ชื่อแปลกๆ <laughs> เกมนี้นะครับจะเป็นเกมยิงคล้ายๆ Counter Strike นะครับ แต่ว่าจะเล่นเป็นมุมมองบุคคลที่ สาม นั่นเองนะ แล้วก็ภาพกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าสวยมากๆนะครับ ก็ถือว่าสวยแต่ว่าปุ่มยังปรับไม่ได้นะ ปุ่มก็ยังเป็น auto เราสามารถเลือก auto แล้วก็เป็นแบบ manual ได้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ของมา เปิดกล่องก่อนนะครับ เปิดจะได้ skin อ่ะได้เปิดกล่องแรกกัน อ่าโห skin cyberpunk นะ เกมนี้ก็น่าจะเล่นสนุกอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า เป็นงูแล้วกันนะครับ แต่ผมขอเล่นปืนสั้นธรรมดาแล้วกัน เพราะเราได้อะตัวปืนพกธรรมดามา skin ใช่ไหม ดู skin ได้ไหม เอาไม่มี โอเค อันนี้ขอเล่นก่อนนะ ก็ยังเนิบๆไป เป็นโจรนะฮะ คือเกมนี้จะสามารถสุ่มเลือกทีมได้นะครับ เดี๋ยวไปกับเพื่อนดีกว่า อ่า เอาเพื่อนโดน เพื่อนโดน โอ้โห โอ้โห บอกเลย <laughs> เกมนี้นะครับ มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันล็อกเป้านะครับ ถ้าพูดง่ายๆคือมันล็อกเป้าไง แล้วคือมันอาจจะไม่สมดุลที่ว่ามันล็อกเป้านี่แหละนะครับ ก็เพื่อนทำไมไม่วางอะเฮ้ย กำลังวางนะ เอ้า ทำไมไม่วาง เฮ้ย go plan go plan อ่า วางแล้วนะครับ แล้วก็เฝ้าไงประเด็น เฮ้ย อยู่ไกลวะ เฮ้ย ยิงเพื่อนได้ ยิงเพื่อนได้ โอ้โห เขาทำไมไม่บวกนะ เราวิ่งไล่เลย เอาดิ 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 come on come on อ่า ชนะแล้ว <laughs> คนนั้นชนะไวมากๆ อ่ะ นะครับ ตังค์เราได้สามพันแล้วเราซื้ออะไรดี สัก เฮ้ย ซื้อสกาดีกว่านะ เราจะมาเล่นสกาแล้วกันนะ เป็นปืนไรเฟิลจู่โจม เฮ้ย ก็น่าจะเล่นสนุกนะ สำหรับใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องการยิงปืน หรือว่าอยากหาเกมยิงปืนที่เป็นแบบเล่นง่ายๆนะ ไม่เชิงเล่นง่ายหรอก เล่นแบบเพลินๆได้นะครับ ก็คือแนะนำเกมนี้แหละนะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก อ่า เฮ้ย เพื่อนโดน เพื่อนโดน อืม ยิงเคาะ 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 เรียบร้อย เจอสกาไปดิ นะฮะ เกมนี้นะครับ จะไม่มีกระโดดนะครับ มีเฉพาะการนั่ง แต่ว่า อื้อหือ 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 ยิงเคาะไป มีกี่ลูกซอง โอเค ตายสองแล้ว ก็ต้องวิ่งหานะ แบบนี้ไม่คุ้นนะครับ อันนี้ด่านของ เฮ้ย เอาแล้ว ใครวางอ่ะ ยิงกันที่ไหน เฮ้ย ไม่ใช่ เมื่อกี้เห็นแบบ อืม อืม มา <laughs> มาหลบทำเพื่อ ไปวางครับเพื่อน เอาเอานั่งทำเพื่ออะไรครับ <laughs> คือเขาน่าจะโหดมากนะ ผม ผมว่าผมค่อนข้างจะโหดมากแหละ <laughs> ทุกคน โอเค นะครับ ตอนนี้มีสามพันห้าไม่ซื้ออะไรนะครับ เดี๋ยวไปวางแล้วกัน เพื่อเราค่อนข้างจะมีสกินนะคนหนึ่งอ่ะ มีทั้งชุดทั้งอะไรเลย เดี๋ยวไป B เหมือนเดิมแหละ B มันจะต้องมีต้องมีตัวดัก ต้องมีตัวดัก มีใครดักหรือเปล่า แต่ว่าค่อนข้างที่จะ ทำไมเงียบอย่างนี้อะ เงียบจัด หรือเขาไปวาง เขาไปวอล B หมด เขาไปออ B หมด เอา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 เขาวาง B แล้ว ตอนนี้ผมไล่ล่าแล้ว คือแบบน่าจะไปออ B ตายหนึ่ง เขาหลุดเหรอเนี่ย อือหือ ลูกซองนะฮะ ถอยมาก่อน ลูกซองมาระยะใกล้ไง ปึ๊บ แล้วอยู่ โอ้โห เพื่อนลาด <laughs> เฮ้ย เก็บปืนได้ด้วยนะสำหรับเกมนี้ เนี่ย มันเก็บปืนลูกซอง เก็บปืนอะไรได้นะ เฮ้ย ผมเล่น ลองเล่นเป็นสไนบ้างดีกว่า เอาเป็น เอ ดับเบิลยู แล้วกันเนาะ เอ้ย ไม่ได้ดิ ได้อยู่ ได้อยู่ ตอนแรก โอเค เดี๋ยวเราไปวาง A แล้วกัน รู้สึก A เงียบเหงาเหลือเกิน โอเค มานี่ น่าจะมีคนดัก น่าจะมีคนดัก ไม่มี เงียบ รู้สึกเงียบ เขาน่าจะบวกกันอยู่ตอนนี้ โอเค วางฮะ เรา โอเค เขาจะวางให้ออโต้เนาะ อ่า แล้วก็ไปบวกเลยดีกว่า ทำไมยิงกันนานจัง อืม <laughs> ตายไปดิ คือแบบเกมนี้เนี่ย เล่นเอามันนะ ไม่ต้อง เอ้ย คนโหด แต่ยิงไม่โดน <laughs> เกมนี้เล่นเอามันนะครับ คือถ้าจะเล่นเอาจริงจังอะไรมาก เกมนี้ไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ <laughs> เพราะมันมี มันมีระบบล็อกไง อ่า ใช้ระเบิดไปดีกว่า ใช้ระเบิดไปดีกว่านะ วันนี้มาเล่น มันเป็นเกมสไตล์เคาน์เตอร์อะ แต่ว่าการเล่นไม่ค่อยสักเท่าไหร่ เพราะว่าแบบมันมีระบบล็อกเป้า โอเค มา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  คือบีเขาบวกกันดูเดือดมากเลย เฮ้ย ฟังก่อนเขาน่าจะไม่วิ่งมานะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาเป็นบอทหรือเปล่า เฮ้ย เอ้ย ยิงไม่โดน อืม อืม โอ้โห ชนะ ชนะเฉย อ่ะ โอเค นะครับ ก็เกมนี้ไปเล่นเป็นเกมแบบ สาม วี สาม หรือ สี่ วี สี่ ก็ได้นะ คือมันแล้วแต่ด่านที่เราเขาจะสุ่มมาให้ เกมนี้จะไม่สามารถเลือกโหมดได้นะครับ อีกสักตา <coughs> สักตานะครับ อันนี้ผมขอเล่นเป็นตำรวจแล้วกัน ตอนนี้ อ้าว คือแบบเข้ามาแล้วเกมเริ่มแล้ว ยังไม่ได้ซื้อของเลย ไม่เป็นไร นะครับ เราใช้ปืนพกที่มีนะครับ ตอนนี้เพื่อนเขาบวกกันอย่างเมามัน เราต้องรีบไปช่วยเพื่อนนะด่านเก่า แต่ว่าเปลี่ยนเป็น โอ้โห มาปุ๊บติดหัว <laughs> โอ้โห อะไรมันจะโหดขนาดนั้น อ่ะ มาปุ๊บติดดูหัว โอ้โห บอกเลย เอ้า ชนะเป็นดีเซิร์ตแล้วกัน ผมเข้ามาช้าเกินแล้วมันไม่ได้ตังไงประเด็นนะเพื่อน คีย์แบบลูกฟุกหรือเปล่า ออกมาหรือเปล่า ออกมาหรือเปล่า ไอ้ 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 อืม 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 อู้ เจ็บ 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 ทำไมผมสู้เพื่อนไม่ได้วะ ทำไมผมเจ็บจัง เอ้ย เลือดเหลือเจ็ดอ่ะ <laughs> กระสุนเจ็ดนัดเลือดเหลือเจ็ด อืม เขาไม่ดันว่ะ ผมไม่ตายแน่เลย อ้าว เขาไปดันเอใช่ไหม ยิงกันฮะ ยิงไปฮะ เขาไม่ดัน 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 เขาไม่ดันนะ ไป ตอนนี้เหลือสองนะ ฝั่งศัตรูเหลือสอง เฮ้ย ทำไมจัดการเพื่อนเราอย่างนั้นอะ คือตอนนี้ผมไม่ค่อย เอ้ย เกือบ เกือบ เหลือหนึ่งนะฮะ ตัวนั้น น่าจะใช่แหละ <laughs> เฮ้ย ชนะอยู่ หรือเปล่า อ่า เทเรสวิน เขา เขามีห้าตัว แต่เรามีสี่ไง อ่า เอ็ม จี ได้ วันนี้ก็ อันนี้ก็เอานะ เฮ้ย เรามีห้าใช่ไหม เราเป็นทีมห้า แต่เขามีสี่ ทำไมเราสู้เขาไม่ได้ เริ่มจริงจังแล้ว เขาเริ่มแบบโหดขึ้นแล้วว่ะ เราจะเดินไปแบบเนียนๆ <laughs> เนียนแล้วใช่ไหมเนี่ย มันไม่มีย่อนะ คือแบบเกมนี้แบบวิ่งใส่กันเลย ตายเอ้ย ตายแล้วฮะ ตายหนึ่ง เหลือสองตัว อยู่ไหนเอ่ย อ๋ออันนี้ตายหมด เขาโยกไหม เขาได้โยกนะ มีปืนดีๆให้ผมหรือเปล่า โอ้ ปืน ยังเป็นปืนที่แบบ ก็ถือว่าดีอยู่ แล้วปืนเนี่ยก็คล้ายๆ Counter Strike เลย เฮ้ย มีการวาง วางบีอะ อื้อหือ โอ้โห ปืนเขาแรงว่ะ <laughs> ตอนนี้เจอว่ะ แล้วเพื่อน เพื่อนอยู่ไหนเอ่ย คือตอนนี้เจอ เอ เค แล้วก็ยัดลูกซอง แล้วก็แบบเขาโยกได้อะ เฮ้ย เพื่อนเก็บหนึ่งนะ โอ้โห <laughs> ลูกซองติดหัวครับคนนี้ ตอนนี้เขานำไป เออ แบบเราจะเซฟตังค์ไหมเนี่ย นี่ ลองลูกโม่ดีกว่า เผื่อจะโหดขึ้น แปดนัดอะลูกโม่ เราจะไป ทำไมแบบ ทีมเรามันอ่อนจัง สู้ใครไม่ได้เลย มาฮะ มาฮะ เราจะ ค่อนข้างที่จะดูก่อน ดูก่อน อืม โดนหนึ่ง อืม โอ้โห เขาเจ็บกว่า เพื่อน เออ เพื่อนเทรดดี โอ้แตกอีก อืม ทำไมเพื่อนไม่เทรดวะ โอ้โห เติมเติม อืม เจอฮะ เจอ มาดิ มาดิ <laughs> เกือบเลือดกับปืนมันคนละ โอ้โห เขาดักอะ <laughs> แล้วเพื่อนแบบ ไม่มาออเลย แล้วแบบ มันจะตายเอาในเนี้ย ดูดูดิ เขาดักอะ เพื่อนเราไม่ยิงเขาเลย อือหือ โอ้โห ได้อยู่ตัวนึง วิ่งดีครับ วิ่งดีครับ วิ่งดี โอ้เจ็บหนัก ดีอยู่นะที่ตัดตัวนึงได้ แต่ว่าเพื่อนไม่เทรดไง ไม่มีใครเติมใช่ไหม โอเค ได้อยู่ เปลี่ยนปืนได้ไหม โอ้ ปืนไม่ต่างกันนี่หว่า เอาแล้ว แล้วผมก็อยู่ ผมเลือดน้อยนะเนี่ย ดูเขาจะดักไหม เฮ้ย ต้องย่องไป เขาดักอ่ะ <laughs> เฮ้ย จริง เขาดักจริง ตอนนี้ เฮ้ย แล้วเพื่อนไม่มาออด้วยนะ เดี๋ยวลองสลับจริง โอ้โห what the fuck เลือดเหลือหนึ่ง เฮ้ย ได้เฉย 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 เราต้องรีบไปละ ไม่งั้นแตกแน่เลยระเบิดเนี่ย โอ้โห ไม่ทัน นะครับ ไม่ทัน ตอนนี้ผมน่าจะแพ้แหละ แล้วผมแก้เกมได้อยู่นะ แต่เพื่อนไม่มา ไม่ซับ ไม่เทรด ไม่อะไร ไม่ต้องเอาอะไรเลย โอเคเนี่ย เอ็ม พี เจ็ด แล้วกัน ตอนนี้ เราจะไป น่าจะไปตัด น่าจะมีมากลางนะ มากลางตัวหนึ่งเนี่ย มากลางตัวหนึ่งหรือเปล่า เขาจะมากลางหรือเปล่า เฮ้ยเงียบ เอ้ย shit man what the fuck หืมปืนก็ต่างละ โอ้โห <laughs> อ่า น่าจะจบนะ ผมว่าแบบที่อ่ะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแนวยิงที่ค่อนข้างจะเล่นมันอยู่ แต่ว่าถ้าจะเล่นเอาจริงจังมันค่อนข้างที่จะแบบเล่นจริงจังไม่ค่อยได้นะ เพราะว่ามันมันมีระบบล็อกเป้าไง เนาะอ่ะนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะสำหรับเกมนี้เนาะเปิดกล่อง ไป เออ ได้ผ้าได้เสื้อผ้ามา โอ้โห ไม่เป็นไรแล้วกันนะ ก็ถือว่าดีเหมือนกัน โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจบเพียงเท่านี้แหละนะครับ เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไร ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนั่นเองนะครับเนาะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม